ผู้หญิงอย่างเราถ้าเรื่องขนมน่ะเหรอ ขอให้บอกกินได้ทั้งวัน แต่ก็ห่วงสวยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลบีขนมอวกาศ อร่อยคงคุณค่าผลไม้แท้ สนุกได้สาระเต็มเต็มคำ เวลบีอร่อยแบบนี้ลองเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชิลดิบนะคะ รายการที่จะพาทุกผู้ชมไปเที่ยวชิลกันแบบดิบๆ ไม่มีสคริปต์ภายใน 1 วันค่ะ ก็อยู่กับบังเอิญเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ดู costume เราซะก่อน นี่ ใส่ costume อย่างนี้ อากาศนี่ไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆ ไม่ใช่ที่ปกติที่เราไปเที่ยวกันแน่ๆ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชิลกันจังหวัดที่เขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่มะขามเนี่ยอร่อยสุด ต้นกำเนิดไก่ย่างวิเชียรบุรี และก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทิวเขาที่สวยงามอีกมากมายกันเลยทีเดียว หลายคนต้องรู้แล้วแน่ๆ เพราะว่าจังหวัดนี้ก็คือเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะท่านผู้ชมมาติดตามกันดีกว่าว่าพวกเราเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวได้มากที่สุดกี่ที่ภายใน1วัน ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ว้าว ค่ะ การที่เราจะเดินทางมาก่อนจะถึงตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เราก็ต้องเจออำเภอแรกเลยด่านแรกที่เราต้องเจอก็คืออำเภอศรีเทพนะคะ ก็ที่นี่ก็มีที่เที่ยวอยู่ที่หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั่นเอง ก็เป็น ที่ที่มีเมืองเก่านะคะ เมืองเก่าศรีเทพ ที่แบบว่าเขาค้นพบมา นานและเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากๆ เราคิดว่าถ้าวันนี้ถ้าเราพาท่านผู้ชมเข้าไปชมกันเนี่ยคิดว่าต้องใช้เวลาทั้งวันเลยเราก็เลย จะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆของตัวเมืองเก่าศรีเทพนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกัน เพื่อนๆเคยไปตามต่างจังหวัดแล้วแบบว่า ตามข้างทางอย่างเงี้ยค่ะจะเห็น ร้านไก่ย่างร้านหนึ่งมีแทบทุกจังหวัดเลยซึ่งเราก็สงสัยว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของมันคือยังไงอะไรเจ้าแรกเลยมันอยู่ที่ไหน ซึ่งนั่นก็คือร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนั่นเองวันนี้ไหนๆเราก็มาจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเราก็พอจะทราบว่าที่เนี่ยมีอำเภอวิเชียรบุรีแล้วก็ไปสืบมาว่าน่าจะเป็นอำเภอนี้แหละที่เป็นต้นกำเนิดไก่ย่างวิเชียรบุรี และก็ไปสืบข้อมูลมาได้ทราบมาว่า มีร้านหนึ่งค่ะเป็น original ของไก่ย่างวิเชียรบุรีนั่นเองค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับร้านตะแปะหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ร้านตะแปะหนึ่งเนี่ยบรรยากาศจริงๆแล้วเป็นยังไงแล้วแบบว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกัน คือหนูอยากรู้ต้นกำเนิดของไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ ยายสวัสดีค่ะ คือหนูสงสัยมากว่า เวลาไปตามต่างจังหวัดเนี้ยหนูเห็นแบบไก่ย่างวิเชียรบุรีแบบเยอะมากแบบเป็น
ทำกันเอาเอง ก็ทำกันเอาเอง
แต่ที่นี่คือ original คือแบบต้นกำเนิดอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะร้านนี้เลยใช่ไหมคะ คือมีต้นกำเนิดมายังไงล่ะคะ
นู่นน่ะไปเอาไปอ่านแล้วไปนะ
<laughs> ถ้างั้นขอทราบนิดนึงว่าทำไมเขาถึงแบบเอาไปทำแบบตามต่างจังหวัดเนี้ยคะ
เอาไปเอง
ก็เห็นมันขายดี
นั่นเองเขาไม่ได้ไปเอานี่หรอก
เขาก็ไปทำ
อ๋อ
เขาอ้างเอาไก่วิเชียรเฉย
อ้างเอา แค่เอาชื่อวิเชียรไปแค่นั้นเอง
แต่จริงๆคือ แต่ไม่ใช่เลยใช่ไหมคะคือ original ต้องที่นี่
จ้ะ
คือ
ของจริงก็ต้องตรงนี้
ตรงนี้เลย ก็คือแบบเราเจ้าแรกของไก่ย่างของที่นี่ก็คือที่นี่เลยใช่ไหมคะคือนานสุดก็ที่นี่เลย อืม
ที่ก็เอาไปก็คือเอาชื่ออำเภอ
เอาชื่ออำเภอวิเชียรบุรี อืมที่นี่มันดังใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวขอไปดู ประวัตินะแป๊บนึง อ๋อ
แกะตรงนี้ออกแกะปอตรงนี้ออกก่อน ถึงไหม
ทราบกันแล้วนะคะว่าที่เห็น ตามต่างจังหวัดตามข้างทางนั้นของปลอมเขาบอกว่าของจริงอยู่ที่นี่ที่เดียวตะแปะหนึ่งนะ ก็คือ ตะแปะเนี่ยก็จะมีอยู่สองเจ้าด้วยกันตอนนี้ก็จะมี ตะแปะหนึ่งแล้วก็ตะแปะสองตะแปะสองนี่ก็คือจะเป็นรุ่น generation รุ่นลูกและ แต่ร้านก็จะกว้างขวางกว่านี้หน่อยแต่ร้านตรงนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะตะแปะหนึ่งนะคะก็ทีเด็ดของเขาก็คือวิธีปิ้งไก่แล้วก็ตัวน้ำจิ้มนั่นเองส่วนนอกนั้นก็จะเป็นแบบพอเห็นมีชื่อเสียงหน่อยก็แบบเอาชื่อไปใช้นะคะก็คือที่เป็นชื่อตัวอำเภอนั่นเองค่ะวิเชียรบุรี ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมแพคเกจจิ้งโอเคมาก ดีดี
ก็ที่มาที่ไปก็เกิดจากเมื่อเทอมที่แล้วนี้เรียนวิชาการถ่ายทำหนัง และเขาก็อยากให้เราแบบว่าหาวิธี distribute หนังอ่ะคือทำไงก็ได้ให้ไปถึงคนดูให้ได้เยอะมากที่สุดเลยอ่ะแล้วเราก็แบบทำโปสเตอร์ทำ teaser งานอะไรเงี้ยหนุกดี แล้วก็เพิ่มยอดมาเป็นโครงการนี้ คือกลุ่มเป้าหมายคืออยากให้เป็นเด็กนอกมหาลัย คือเด็กเด็กที่เรียนฟิล์มที่มหาลัยอื่นเพราะว่าพี่ก็เชิญหนังเข้ามาทั้งหมด 7 มหาลัยก็อยากให้ทุกๆมมาร่วมกัน ก็อยากให้คนดูได้มีส่วนร่วมกับหนัง เพราะว่า หนัง นักศึกษาที่เราทำเองอ่ะมันมีพื้นที่น้อย คือมันขาดพื้นที่ที่จะทำให้คนนอกอ่ะ คนดูหนังอ่ะได้แบบว่าดูหนังเราให้มากขึ้นอ่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ เพราะว่าการทำหนังเนี่ยเสียงสะท้อนอย่างถูกต้องอย่างถูกทาง เพราะว่ามันเป็นความรู้ อย่าง นักศึกษาภาพยนตร์เขาทำหนังออกมาแล้วเขาควรจะได้ มีกระบวนการวิจารณ์ที่อย่างถูกต้องอ่ะ ปัจจุบันในโลกนี้ อาจจะมีช่องทางที่เขาจะได้เสียงวิจารณ์ง่ายมากก็ตามใน YouTube ในอะไรก็ตาม แต่ว่า เหล่านั้นมันเป็นการวิจารณ์โดยจากใครก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเรามี ในสถาบันนะหรือว่ามีนักวิชาการหรือนักวิชาการทางด้านภาพยนตร์โดยตรงหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาพยนตร์โดยตรงมาวิจารณ์อย่างมีหลักการนะมันเป็นความรู้ทั้งนั้นเลย ผมชอบ ชื่อคำเพราะว่า อาจจะมีงานลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แต่ใช้คำอื่นแล้วก็บางที ผู้ที่วิจารณ์อาจจะไม่กล้าแต่คำว่าฉายให้เชื่อเนี่ยมันทำให้ผู้วิจารณ์เนี่ยเปิดเลยแล้วกล้าที่จะพูดอะไรตรงๆแล้วก็คนเจ้าของงานก็กล้าที่จะเปิดรับมัน ให้จัดเรื่อยๆฮะแล้วก็ ทำอย่างนี้เรื่อยแล้วชื่อไม่ต้องเปลี่ยนเอาฉายให้เชือดไปเลยครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4กี่ครั้งก็ว่ากันไป
โทษนะคะเปิดไหมอะคะอ๋อเปิดเหรอ เปิดเฉยอะ
เปิดเลย
ค่ะตอนนี้นะคะมื้อเที่ยงของเราอยู่ที่ ร้านอาหารนี่ ลุงบ้านลุงต๋องนะคะก็เดินทางมาไม่ยาก ก็ เข้ามาในตัวเมือง เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะก็หา ศาล เจ้าพ่อหลักเมืองเจอ ขี่ตรงไปอีกนิดนึงจะเห็นซอยหนึ่งที่เขียนว่า ครัวลุงต๋องบ้านลุงต๋องก็เลี้ยวเข้ามาเลย ขอแค่หาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้เจอก็พอค่ะง่ายมากๆเลยแต่ว่าเขาจะปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่3ของเดือนนะคะของทุกๆเดือน ต้องมาให้ถูกช่วงนะคะแต่วันนี้เราโชคดีมากเขายังเปิดอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราสั่งไปแล้วเดี๋ยวมาลองกันว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาชิมนี่ด้วยที่เรา ไปซื้อมาของดีเมืองวิเชียรบุรีนี่ไก่ย่างตะแปะนะคะ มาดูกันว่า original นี่เป็นยังไง ไม่เหลืออะไรเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็หลังจากไปได้ไปลองรับประทานอาหารที่ครัวบ้านลุงต๋องรสชาติ แบบดีดีมากอร่อยทุกจานเลยแต่ที่เราไปซื้อมาเมื่อเช้าใช่ไหมไก่ย่างวิเชียรบุรี อยากจะรีวิวนิดนึงว่าไก่เขานุ่มมากเราซื้อมาแค่ตัวละ170 บาทเองคือแต่ได้ขนาดไก่ค่อนข้างตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละไก่นุ่มมากค่ะแล้วก็สุกทั่วทั้งตัวเลยและที่สำคัญข้าวเหนียวแบบอร่อยมากๆแต่ส่วนตัวคิดว่าน้ำจิ้มยังเข้มข้นได้อีกถ้าใครได้มาก็ลองกินไก่ย่างวิเชียรบุรีแบบ original กันดูนะคะร้านตะแปะ1ตะแปะ2ก็ได้ <laughs> แล้วก็ฝากร้านครัวลุงต๋องด้วยนะคะ ตอนนี้เรา ก็ขับรถขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของภูทับเบิกกันเรียบร้อยนะคะแต่ตอนนี้ เรายัง หาที่จอดรถไม่ได้เลยเพราะว่าเรามากันในช่วงหน้าเทศกาลคนกำลังท่องเที่ยวอยู่พอดีก็จะหาที่จอดรถจอดรานี้ยากกันนิดนึงนะคะ สังเกตได้จากจำนวนเต็นท์และจำนวนรถคือ คนมากันเยอะมาก โห โอ้ หนาวมากค่ะท่านผู้ชมคือตอนนี้เรา อยู่จุดชมวิว จุดหนึ่งที่ สูงคิดว่าเกือบสุดของภูทับเบิกเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คือตอนที่เราแบบอยู่ข้างล่างเขาอะค่ะยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ที่ตัวเมืองนี่บรรยากาศถือว่ากำลังโอเคอุ่นสบายปกติเลย แต่พอขึ้นมาบนภูทับเบิกนั่นแหละ ดิฉันพูดไม่ได้ศัพท์เลยค่ะ หนาวมากหนาวมากจริงๆคือบรรยากาศแต่บรรยากาศดีนะคะ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ หน้าหนาวนี้เลยนะคะถ้าใครที่อยากจะหาที่แบบ บรรยากาศดีๆตั้งแคมป์หรือว่าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆหรือว่า อะไรก็ตาม ได้ทั้งนั้นเลย อากาศดีไม่ต้องไปที่เกาหลีนะคะผู้ชม มาภูทับเบิกค่ะ ถ้าสังเกตได้จะมีจุดพักรถเป็นจุดๆไปตามแนวเขานะคะ ก็จะได้จุดพักรถแต่ละที่ก็จะมีมุมแบบว่าที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วข้างบนนี้ก็จะมีปลูกเป็นพืชแบบพวกแบบไร่กะหล่ำกับไร่สตรอเบอรี่ค่ะเป็นส่วนใหญ่ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะจากจังหวัดเพชรบูรณ์ของพวกเรานะคะที่พาท่านผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้ก็ทริปเพชรบูรณ์ของเราทริปนี้อาจจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวได้ไม่กี่ที่นะคะเพราะว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากเลยแหละแต่ถ้ายังไงท่านผู้ชมถ้าเกิดมีเวลาว่างก็อยากให้มาสัมผัสได้ด้วยตนเองค่ะเรามีหน้าที่เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมอาจจะไม่ถูกใจอาจจะไม่ถึงใจท่านผู้ชมแต่แนะนำให้มาเที่ยวกันเองให้มาสัมผัสกันเองอาจจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ดีกว่านี้สวยกว่านี้ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปที่นี่เลยค่ะกับภูทับเบิกค่ะหนาวสุดๆเลย